สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story ย่าพรจะพา ดูบริเวณบ้านของย่าพรนะคะ ตอนนี้บ้านย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือโต๊ะหินนะคะ โต๊ะหินใหม่ที่ย่าพรซื้อมาวันนั้นในราคา 3,200 บาท แล้วก็ย่าพรก็จะส่องให้ดูเนี่ยต้นไม้ ที่ประดับ ที่รั้ว อันนี้ต้นส้มเช้ง เอ้ยไม่ใช่ส้มจี๊ด ไปเรียกที่มือส้มจี๊ดค่ะ อันนี้ต้นส้มจี๊ดที่ย่าพรซื้อ มาจากคลอง15อันนี้ออกดอกแย้วเลย แล้วก็ออกเนี่ยเป็น ผลเห็นไหมคะ ออกผลเต็มหมดเลยค่ะ มีผลแล้วก็ มีดอกขาวๆ ตรงนี้เขาก็ปลูกต้นไม้ค่ะ ที่หน้าบ้านอันนี้ก็ ดอกดาวเรืองนะคะไม่ได้เปลี่ยนกระถางกำลังโรยค่ะใกล้ๆจะตายแล้วค่ะ เพราะว่าแพนบอกว่า เป็นไม้ที่อายุสั้นก็เลยไม่เปลี่ยน ปล่อยให้เขาตายไปเอง แล้วก็นี่กระถางต้นไม้ค่ะอันนี้คือดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบที่ เราซื้อมาจากเน็ตค่ะ อันนี้สนฉัตรค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกต้นทองอุไรที่หน้ารั้วค่ะ ต้นนี้ดอกโรยหมดแล้ว ต้นนี้ดอกมีต้นนู้นก็ดอกมีต้นนี้มี3ต้นค่ะมีดอก2ต้นไม่มีต้นหนึ่ง ตรงนี้ก็มีดอก เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวย่าพรก็ให้ขึ้นมาสูงเหนือเรือรั้ว แล้วก็จะลิกิ่งข้างล่าง ให้สวยงาม ร้อนค่ะแดดร้อนมาก จะพาให้ดูไป บริเวณข้างๆบ้านนะคะ นี่ห้องนอนห้องที่1ค่ะ อันนี้ห้องนี้เก็บ เสื้อผ้าค่ะ เก็บตู้เสื้อผ้า ห้องนี้ห้องนอน ห้องที่3มีคนนอน แล้วก็ถังน้ำค่ะ ข้างๆเราก็จะทำรั้วเห็นไหมคะ ทำรั้วต่อจากบ้านโน้น แล้วก็รั้วหลังบ้านค่ะ ย่าพรก็ทำตลอดแนวไปถึงนู้นที่บ้านช่างแมนเลย เนื้อที่2 งานค่ะ แล้วตรงนี้เราก็เอาถัง มาวางไว้ เขาเอาพวกขวด พวกเศษขวด เศษกระดาษ ขวดน้ำ ดื่มมาวางไว้ขายค่ะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวน ปลูกต้นไม้นิดหน่อย มีต้นกล้วยขึ้นมาค่ะ ต้นกล้วยเดิมงอกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินค่ะ เราก็ปลูกต้นมะม่วงเบาค่ะ ซื้อมาจากร้านพรนี่ค่ะ ที่คลอง15อันนี้ต้นมะยมค่ะ มะยมเปรี้ยว ย่าพรบอกเขามะยมเปรี้ยวแต่ไม่รู้ว่าจะเปรี้ยวหรือเปล่า เพราะย่าพรเคยซื้อปลูกที่บ้านชมพู กลายเป็นมะยม ไม่มะยมหวาน ออกลูกมาไม่อร่อยค่ะย่าพรก็เลยตัดทิ้ง นี่โรงเรือนแคนตัสเห็นไหมคะ แดดร้อนตอนนี้ ข้างบนเราก็มีไฟ2ดวงค่ะ ไฟพลังแสงอาทิตย์ ตรงนี้เป็นห้องครัวค่ะ แต่ไม่ได้ทำครัวหรอก เพราะว่าทำครัวอยู่บ้านช่างแมน บ้านเดียว ห้องนี้เป็นห้องรับแขกค่ะ ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ